สวัสดีครับ สวัสดีครับ ช่อง YouTube สายไปเล่นะครับนี่ครับเมื่อนี้ว่าเดินพูกับบ่าวพันธุ์เพื่อนเมือง
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับมาครับมา
สิพ่ออีหยังเนี่ยมือนี่
ครับมาเบิ่ง บรรยากาศธรรมชาติ
บรรยากาศเก่าอ่ะ ยังหน่อยกับน้อไม้อ่ะ บรรยากาศทั้งผู้นั้นที่เป็นแนวใดครับบ่ได้มาหลายปีแล้ว
โอ้ครับมีบรรยากาศด้วยไปสิ
เฮ้ยเหมาะน้ำดีมากินปูครับมือนี่ เป็นบรรยากาศ
อะไรอยู่ดอก
โอ้เย็นเจี๊ยบเลย
น้ำหิน
โอ้ยทำไมเยอะแยะ ทำไมสุ่มนี่
โอ้
หลายเลย
นี่ดิเราจะหาขึ้นไปเด้อ ก็ไม้ มันบ่ได้จะอัด
ไก่ทำทางครับ
พอได้ยี่ดอกน้ำซ้ำ
อันตรายหน่อยครับ ระวังโทรศัพท์ดีๆเท่านั้นเหมือน โทรศัพท์3-4 หมื่นแตกตายห่าเด้ หลุบบอกยังไงเด้
ก็เห็นนะครับ
บรรยากาศครับเนี่ย แรงนี่เยอะถือยังงัดดูตะเวนหนึ่ง
งัดแม่ด้วยเหรอ
ไป หากันไปครับเพี้ยนพอเนาะจุกตัวสองตัวได้ทายเบื้องไหมครับ น้ำตกน้ำใสเลย เป็นแนวรอบปูกันแบบนี้ โครงไก่ครับ มาภูมิจัดหลักการครับนายพัน ผลิตไม้ ใส่แบบนี้นะครับตัดแบบนี้เลย ไปเรื่อยๆครับ ตัดไปแบบนี้เลย ขากลับเขาต้องพยายามนะครับเพียงนี้เนาะ บรรยากาศธรรมชาติมาฝากครับเมื่อนี้ ก็เดินป่าเดินยัง
แกจะได้บ้างกันสุดท้ายแล้วครับ
เริ่มเมื่อยแล้ว บรรยากาศธรรมชาติเนาะ ให้เบิ้งครับ มีตัวไว้กันที่หลังครับ นี่ครับโอ้ได้แล้ว
ไม่พอ
ปลา หนึ่งตัว
ไอ้ตัด
หนึ่งตัวงามๆอ๋อ เหรอ เอ็กตัวทั้งเนี่ย
สอง
โอ้สองแต้มครับหาไปเรื่อยๆครับ รุ่นนี้พอดีมันนี่บ่ รสชาติพอดีกินเลย มัน ก็ได้จวดอยู่
นะครับในการ
ลงไป
ถือว่า
อีกไกล
ประสบความสำเร็จที่สุดในโลกแล้ว
ได้หลายปานนี้ ว่าผ่าน ให้ทิปมือนี่ ยังอีก
โอ้โห
โอ้บักง่ายเนี่ย
ขาดเฉพาะนิ้วเจ้าบัดนี้
อ๋อยังก็ขาดแน่นแล้วเนี่ย
ไม่ได้ไประบาดที่พี่น้อง
ปล่อยมันนะ
หัวบ่
หัวมันที่นี่โทษ
โอ้นี่ละตัวเมื่อกี้ก็ว่าซ้ำดีละ แต่พอจะปล่อย
มันหนีไปเลย
นี่ครับ
อย่าเข้าไป
มัน
เดี๋ยวผม
เดี๋ยวแก๊สกัน ฮะ
โอ้
หนึ่งแต้ม เดินทางอีกยาวไกลครับ ทางยาวไกลกิโลบ่นายพัน
เขาอยู่ห้องเรา
มันกิโลหนึ่งบ่ เป็นป้าไม่หวกเนาะ ไม่
นักจะตอนนี้
อ๋อสันจิกลิก
ไม่หามาก
ยังมีสั้นอีกบ่เนี่ย
แค่ปุ่น
นี่ครับโอ้ ท่านี้ก็ถือว่าใส่สโลว์แล้วนี่ก็เลย
จะลอยแห่เนาะ
นี่ครับเบิ้ง
ไม่เลย
เสาวันคุ้ย นี่ครับบรรยากาศ เดินทาง
ขนาดผู้มาดูยังเศร้าเนาะต้องมึงตัว
ต้นดนเทือห้องมาเทียนึงมาดูไปได้ดอก มันมีแห้ง
ก็เอาไปหามาคนคล่องหาดิ ไปด้วยว่าท่านเราดิ
นี่ครับทาง
เราเงี้ย
สั้นบ่สั้นเหรอเบิ้งเอาเลย
ไม่ถือเลย กูรู้สึกแล้ว
เอาไปอีกหอมหนึ่งครับหอมยังไง เข้ามาอีก3เที่ยวพุ่นละ เบิ่งแล้ว
แค่นั้นหอดทับยังเศร้า
บ่เหมาะเลยวะ
ไม่ได้ เอาไว้คนซะ วันนี้ของผิด
คือบ่เทไว้ เอาใหม่ไหม
พูดแค่เลยทุ่มนึง
มึงเทิงหุ่นบ่
ไม่เคยเอาไปกิน
ได้เห็นหมกแสบอยู่ติ
บ่เป็นกินไว้
บรรยากาศการเดินผู้เดินพาครับ
ลวกหลายเลยแต่ ไม่เปิดหลวก หลาย ไม่ โดนเนาะให้วิทย์ละ นี่ละอันแล้วเขาเหลียวมาแล้วไปจับคุณ
แค่หน่วยเดียวนะ หัวน้ำเดือดเลยแม่นรถกันเลย
ยางเลย
ไปย่างไปทางไป
หัวน้ำเดือดแล้ว แม่นรถกันเลย
ไป ไอ้นี่ไปก่อน ยันเครื่องนอก ไปเยอะ ไปยังไง
ตรวจล่อก็มีตัวนะ น้ำไม่เปาะ
มันดีนะตอนใช้กูพูดนี่
โอ้ยแม่กินเหล้าเมื่อคืน
โอ้ยยังหาผักหลายยังมายังหาเอาเนี่ย
แม่กินเหล้าเมื่อคืนนี่มาบ่ได้เลยเนี่ย ตาย ไปเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆครับกระเทียเนี่ย
ยัง
มีบ่อยู่ในเถียงบ่ได้ไปเฮ็ดไป
จุดสูงสุดของ
แต่ก็มีหลายหลังกว่านี้นี่แต่
โอ้
ภูกระแต
อันนี้เขาทับ
ได้การได้การ
เด้นี่
นี่ฮอดแล้วฮอดแล้ว
ทับซุ้มป่าใหม่นะ
ได้การแล้วครับ
ถ่ายรถกลับมาข้างหลังเนี่ยไอ้เปียเนี่ย
นี่เด้
สู้สู้
นี่มันคนของมอไซค์ขึ้นมาข้าง
ข้างนั่งท้ายนี่ก็ได้เด้อ โอ้ยทางลงไปจากลำห้วย
นี่แล้วบัดขึ้น
สายใหญ่ที่สุดของ
พ่อบัดขึ้นนี่แล้วอยู่นี่
สั้นมากๆครับโอ้เงินว่าบัตรขึ้นมากเนาะ
นี่แล้วทางเที่ยวเก่ากันนี่ลัดขึ้นวันเม็ก
บัตรเมกเลย
ไปหาหมูกลับมาขาย ไปเข้า
ไกลเติบสั้นเติบครับ เป็นผู้หน่วยหนึ่งเลยอยู่เนี่ย
นี่แหละสั้น แน่แน่แน่
ขายหัวเราะบ่
เงินไปเด้อ ลงน้ำร่องคนนี่ ก้อนหินไว้แล้ว ใช้น้ำเกาะมูลซะ ใช้ถุงน้ำไม้พุ่นกินนี่ ทางแยก
เห็นเล่นเจอจังหน่อยครับเมื่อ เดินป่า1 วัน แต่ไผ่เลยล้วนๆครับ เราไม่สมเลยการต้องไปจากเอา ไป
เมื่อหอดจังว่า
นี่ครับสภาพฮอดที่มองที่ไม้แล้วครับ
โอ้ได้การได้การ
โอ้ พาล้านบักใหญ่เลยครับพาล้านหินบักใหญ่เลยเฮ็ดอยู่กินที่นี่ละ
โอ้ย บาดก็ได้ โอ้
ธรรมศาสตร์อัพขึ้นเลยอยู่นี่ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแถวๆนี้
มันสิพากันมาเอาหอยนะ โหลดเจ้าโหลดใส่โทรศัพท์เจ้าบ่
แม่นครับมา
แม่นอยู่
หาเลือกตัวแล้วอ่อนๆซะก่อนเด้อเป
แก้ปูแก้ปู จ้ะ ตัวเล็กๆเนาะ
อันนี้เพิ่นได้การอยู่แล้ว
มีดไว้นั่น
คลิปแต่เฮ็ดที่แรกตอนคุณ ห่วยดังได้คลิปไปก่อนปูตอนการเสียบดีๆนี่ ความสมน้อย
อะอะ เด่นงานนะ
ในสุดก็มาถึงแล้ว
ว่าสิมาเอาหอยก็บอกปูห่อนได้ไหม บ่เคยว่าสิมาเอาหยังเลย เอาบ่ได้ อันนี้ง่ายๆนี่นี่
ใส่บิ๊กๆเลยว่ะ
โดดรถเป็นสี่ส่วนเลย
ตัวไง
ตั้งแต่หินเลย รวดเฮ็ดเป็นสี่ส่วนไปรวดตัวใหญ่ ปูแบบนี้ปูสะอาดได้ครับหมายถึงว่าสะอาด ปลอดสาร
สะอาดสะอาดมาก
ปลอดสารนะครับ
มีสาร
ถ้าอยู่น้ำไผ่น้ำนาเขามันบ่อยู่ดอกมันสารเคมีตกค้างหลายอันนี้มันอยู่น้ำหินเนาะ
โอ้
คือว่า สัญญาณก็30,000หมดแข็งครับผม <laughs> แข็งราคา ได้การเลย
นอนเป็นเว้นเบื้องแล้วไม่แรงเลย
ย่างนี่พิ้วเลยล่ะประเทศนี้ ก็ยังมูอยู่บ้านดงสวนตัว เรียน11 กิโลเนาะ ทุกคนขณะขี่รถมา ให้มันเรียนไหมเดี๋ยวก็เคยทุ่มเห็ดเลยปล่อยลงจิตคืน <laughs> น้ำดื่มก็มีครับพกขวดไผขวดมันเด้
เดินปลาเนาะ มันจะร้อยแผลหน่อยครับปูนี่ ที่เบิด